สวัสดีครับ ผม นายแพทย์ชลัดลำโปนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังนะครับสถานการณ์โควิดที่จังหวัดตรังตอนนี้ครับเพียงก็จะมีผู้ป่วยใหม่เฉลี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 200 ถึง 300 คนนะครับมีผู้ป่วยสะสมอยู่ตรงนี้ทั้งจังหวัดประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับ 10,000 นิดๆนะครับถือว่าเป็นขาขึ้นของจังหวัดตรังนะครับสถานการณ์อาจจะเพิ่มมากกว่านี้ได้อีกนิดหน่อยแต่ว่าในภาพรวมเราก็โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังก็ได้มีมาตรการที่เข้มข้น 5 เรื่องนะครับที่ต้องเร่งดำเนินการในช่วงนี้ เรื่องแรกก็คือเร่งค้นหาผู้ป่วยแล้วก็ แยกคนติดเชื้อออกมาจากชุมชนและก็ครอบครัวนะครับมาตรการที่2เราจะเร่งให้ยาเพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด -19 จังหวัดตรัง มาตรการที่3สร้างภูมิต้านทานให้กับคนจังหวัดตรังนะครับส่วนมาตรการที่4เราก็จะเน้นในเรื่องของ Universal Prevention นะครับตามโควิด Free Area ตามมาตรการโครงการโควิด Free Area ต่างๆมาตรการที่สำคัญคือมาตรการที่5ครับที่อยากจะนำเรียน ก็คือมาตรการในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ จากโควิด -19 นะครับซึ่งมันมีทั้งผลกระทบทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ ครับ มาตรการเยียวยาทางด้านร่างกายเราก็ให้การรักษาที่ได้ตามมาตรฐานคุณภาพบริการนะครับส่วนมาตรฐาน ส่วนบริการ เยียวยาทางด้านสุขภาพจิตเราก็ทราบดีฮะว่า โควิด -19 สร้างปัญหาสุขภาพจิตให้กับทั้งตัวคนไข้เองทั้งครอบครัวของคนไข้แล้วก็ชุมชนที่มีคนไข้โควิด -19 อยู่ ทางเราจังหวัดตรังก็ได้ออกแบบมาตรการในการดูแลเยียวยาสุขภาพจิตโดยการใช้ โครงการสามหมอนะครับใช้ โครงสร้างสามหมอตั้งแต่แพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเจ้าหน้าที่ ที่อยู่รพ.สต.ทุกที่ในจังหวัดตรังรวมถึงพี่น้องอสม.ของเรารวมเป็นเครือข่ายรวมฐานพลังกันนะครับในการที่จะไปประเมิน สถานการณ์สุขภาพจิตของทั้งรายบุคคลของผู้ป่วยทั้งครอบครัวของผู้ป่วยและก็ชุมชนที่มีการระบาดนะครับหลังจากนั้นเราก็ ลง ทำการเยียวยา สุขภาพจิตโดยทีม เป็นแคทนะครับของจังหวัดตรังผ่านเครือข่ายสามหมอที่เราเซตเอาไว้ทั้งหมดเราเตรียมไว้54ทีมกระจายอยู่ ในรพ.สต.ใหญ่ๆในจังหวัดตรัง ครอบคลุมทั้งจังหวัดตรังครับ สำหรับ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดตรังก็ทราบดีนะฮะว่าพวกเราก็ต่อสู้กับโควิด -19 มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ซึ่งมีการระบาดที่รุนแรงขึ้น เราก็มีความเป็นห่วงเป็นใยสุขภาพจิตของบุคลากรก็มีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา ก็มีการเสริมกำลังใจนะครับเสริมกำลังใจแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นว่าสถานการณ์จะ ดีขึ้นหรือคลี่คลายไป ในระยะเวลาที่ไม่นานนะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเราคิดว่าเราจะผ่านศึกโควิดครั้งนี้ไปด้วยกันได้โดยไม่ยากนะเพราะว่าถ้าดูข้อมูลของการฉีดวัคซีนก็น่าจะมีความครอบคลุมเกิน 70% ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของโลกก็จะต้องดีขึ้นแน่นอนอยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเราต้องผ่านศึกโควิดครั้งนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์ซุ่นอื้อค่ะ เป็นพยาบาลจิตเวช อยู่โรงพยาบาลตรังค่ะ ก็รับผิดชอบเกี่ยวกับงานสุขภาพจิตและจิตเวชของโรงพยาบาลตรัง ดูแลในเรื่องของการบำบัดรักษาผู้ป่วยทางด้านจิตเวชแล้วก็งานด้านการส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิต ของประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดตรังและอำเภอเมืองตรังนะคะ ซึ่งตอนนี้เท่าที่เราทราบกันการแพร่ระบาดของงาน ของโรคนะคะโควิด -19 ทำให้ส่งผลกระทบทั้งต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตของประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดตรังเป็นอย่างมากและก็รวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ของเราก็จะส่งผลกระทบทำให้มีภาระงานเพิ่มเติมมากขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่หลายๆท่านอาจจะมีภาวะหมดไฟหมดเรี่ยวแรงเหนื่อยล้าในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในช่วงนี้นะคะซึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในเรื่องของการทำงานเสริมสร้างพลังใจของตัวเองให้เข้มแข็งในการดูแลผู้ป่วยในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ทั้งของประชาชนในจังหวัดตรังแล้วก็อำเภอเมืองตรัง และก็ขอเชิญชวนประชาชนท่านใดที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนรับวัคซีนกับโรงพยาบาลตรังเราได้ค่ะสุดท้ายนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่ดูแลประชาชนทุกคนในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นะคะให้มีพลังอึดฮึดสู้ในการทำงานแล้วก็สู้ต่อไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกันตาลิมวันนะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพนะคะของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะคะ รับผิดชอบงานสุขภาพจิตและจิตเวชนะคะ ก็เนื่องในสัปดาห์สุขภาพจิตนะคะ 1-7 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ของเรานะคะ มาร่วมวัดใจกันนะคะโดยประเมินผ่านแอปพลิเคชันนะคะ Mental Health Check In นะคะของกรมสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้บุคลากรและประชาชนนะคะ ผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ